บัดนี้วันที่ เก้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบหก ที่ข้าพเจ้านาย Wirawit_M.114 ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจรูเปคิริสิขารตเตจันตลิเขวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตลุวนาคหะเน เคหะวัตถุมิเขเตภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยขคันทัพพนาคา ติถันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอยัมปทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสถีเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด พุทธานุสติ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณสัมปันโน สุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ บทที่แปดธรรมานุสติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ บทที่เก้าสังฆานุสติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบรัตนสูตรยานิทาภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอันตริเขสัพเพวภูตาสุมนาภวันตุ อโทปิสกจจะสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกโรธมนุสิยาปิ ปชายะทิวาจรัตโตจหารันติเยภลิงตัสมาหิเนรคตะอปมัตตา ยังกินจิวิตตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจวัต เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ขะยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสฏโฐปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิมหพรานิอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหะรัตถามุทานิพุติงพุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยะถินทขีโลปทวิงสิโตสิยาจตุพิวาเตภิอสัมปกัมปิโยตถูปมังสัพปุริสังวทามิโยอริยสัจจานิอเวจจปสติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยอริยสัจจานิวิภาวะยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติผู้สัพปมัตตานะเตภวังอัฏฐมมาทิยันติอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุสหาวสะทัสนะสัมปทายะตยสุธัมมาชหิตาภวันติสักยทิฏฐิวิจิกิจฉิตัญจะศีลพัตตังวาปิยทัตถิกินจิจตุหปาเยหิจะวิปมุตโตจะชา ชะจาพิฐานานิอภโพกาตุงอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกังกายเยนะวาจายุทธเจตสาวาอภัพโพโสตัสสะปฏิชฌทายะอภัพพตาทิฏฐปทสุวุตตาอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวนปะภุมเพยถาภุสิตักเคคิมหานามาเสปธรรมสมิงคิมเหตถูปมังธรรมวรังอเทสยินิพพานะคามิงปะ ปะละมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุวะโรวรัญยูวะระโทวลาหโรอนุตตโรธัมมวรังอเทสยิอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรัตตจิตายติเกภวภวัสมิง เตขีนพีชาอาวิรุณหิฉันทานิพันติทีรายถายัมปทีโพอิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยานิทัพภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังพุทธังนัมสสามะสุวัติโหตุยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมานิวายานิวะอันตริเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังธัมมังนัมสสามะสุวัติโหตุยานิทะภูตานิสมาคตานิภุมานิยาวายานิวะอันตริเขตถาคตังเทวมนุสสปูชิตังสังฆังนัมสสามะสุวัติโหตุ บทที่สิบหนึ่งอาตานาติยปริตบทย่อสัพพโรคะวินิมุตโตสัพพสันตาปวัชชิโตสัพพเวระมติกันโตนิพุตโตจตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง บทที่สิบสองอาทิตตปริยายสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาขยายังวิหารติขยาสีเสสัตถิงภิกขุสหัสเสนะตตะโขภควาภิกขุอมันเตสิสัพพังภิกขเวอทิตังกินจะภิกขเวสัพพังอทิตังจักขุงภิกขเวอทิตังรูปาอทิตาจักขุวิญญาณังอทิตังจักขุสัมผัสโสทิโตยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิโสตังอทิตังสัทธาอทิตาโสตวิญญาณังอทิตังโสตสัมผัสโสทิโตยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาปชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอทิตันติวทามิคานังอทิตังคันธาอทิตาคานะวิญญาณังอทิตังคานะสัมผัสโสทิโตยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอทิตังเกนะอทิตังอทิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอทิตังชาติยาชรามรณเนนะ โสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ ชิวหาอธิตารสาทิตาชิวหาวิญญาณังอธิตังชิวหาสัมผัสโสทิโตยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิ กายโยอธิโตโปฏฐัพพาอธิตากายวิญญาณังอธิตังกายสัมผัสโสทิโตยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิมโนอธิโตธัมมาอธิตามโนวิญญาณังอธิตังมโนสัมผัสโสทิโตยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัมปิอธิตังเกนะอธิตังอธิตังราคะคินาโทสักขินาโมหคินาอธิตังชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุกเขหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิอธิตันติวทามิเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกจักขุสมิงปินิพพินทติรูเปสุปินิพพินทติจักขุวิญญาเนปินิพพินทติจักขุสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังจักขุสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติโสตัสมิงปินิพพินทติสัทเทสุปินิพพินทติโสตวิญญาเนปินิพพินทติโสตสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังโสตสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติคานัสมิงปินิพพินทติคันเทสุปินิพพินทติคานะวิญญาเนปินิพพินทติคานะสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังคานะสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติชิวหายปินิพพินทติระเสสุปินิพพินทติชิวหายิวิญญาเนปินิพพินทติชิวหาสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังชิวหาสัมผัสสปัจจยาอุปัชติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติกายสมิงปินิพพินทติโปฏฐัพเพสุปินิพพินทติกายวิญญาเนปินิพพินทติกายสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังกายสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติมนัสมิงปินิพพินทติธัมเมสุปินิพพินทติมโนวิญญาเนปินิพพินทติมโนสัมผัสเสปินิพพินทติยัมปิทังมโนสัมผัสสปัจจยาปัจจติเวทยิตังสุขังวาทุกขังวาอทุกขมะสุขังวาตัสมิงปินิพพินทติ นิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติขีนาชาติวุสิตังพรัมมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติ อิทัตตายาติปชานาตีติอิธรรมโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขูภควโตภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเนตัสสะภิกขุสหัสสะอนุปทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุจจิงสูติ บทที่สิบสามอนัตตลักขณสุตตังเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาภาราณสิยังวิหรติอิสิปตเนมิคทาเยตตโขภควาปัจจวัคคิเยภิกขูอมันเตสิรูปังภิกขเวอนัตตารูปัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนยิทังรูปังอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวรูปังอนัตตาตัสมารูปังอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติรูเปเอวังเมรูปังโหตุเอวังเมรูปังมาอโหสีติเวทนาอนัตตาเวทนาจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนยิทังเวทนาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวเวทนาอนัตตาตัสมาเวทนาอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติเวทนายะเอวังเมเวทนาโหตุเอวังเมเวทนามาอโหสีติสัญญาอนัตตาสัญญาจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสะนยิทังสัญญาอาพาทายะสังวัตเตยะลัพเพทะจะสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเวสัญญาอนัตตาตัสมาสัญญาอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติสัญญายะเอวังเมสัญญาโหตุเอวังเมสัญญามาอโหสีติสังขาราอนัตตาสังขาราจะหิทังภิกขเวอัตตาภวิสังสุนยิทังสังขาราอาพาทายะสังวัตเตยุงลัพเพทะจะสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติยสมาจะโขภิกขเวสังขาราอนัตตาสังตัสมาสังขาราอาพาทายะสังวัตตันตินะจะละภติสังขาเรสุเอวังเมสังขาราโหนตุเอวังเมสังขารามาอเหสุนติ วิญญาณังวิญวิญญาณังอนัตตาวิญญาณัญจะหิทังภิกขเวอัตตาอภวิสะนยิทังวิญญาณังอาพาทายะสังวัตเตยะละเพทะจะวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติยสมาจะโขภิกขเววิญญาณังอนัตตาตัสมาวิญญาณังอาพาทายะสังวัตตินะจะละภติวิญญาเนเอวังเมวิญญาณังโหตุเอวังเมวิญญาณังมาอโหสีติตังกิงมัญญถะภิกขเวรูปังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังพันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมินะเอโสเมอัตตาติโนเหตังพันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเวเวทนานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสัญญานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตังกิงมัญญถะภิกขเวสังขารานิจจาวาอนิจจาวาติอนิจจาภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมัง กัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหามัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเต ตังกิงมัญญถะภิกขเววิญญาณังนิจจังวานิจจังวาติอนิจจังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวาตังสุขังวาติทุกขังภันเตยัมปนานิจจังทุกขังวิปริณามธัมมังกัลลังนุตังสมนุปสิตุงเอตังมะมะเอโสหะมัสมิเอโสเมอัตตาติโนเหตังภันเตตัสมาติหะภิกขเวยังกินจิรูปังอตีตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังรูปังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตตพังยากาจิเวทนาอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาเวทนาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตตพังยากาจิสัญญาอตีตานาคตปัจจุปันนาอชตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวายาทุเรสันติเกวาสัพพาสัญญาเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตตพังเยเกจิสังขาราอตีตานาคตปัจจุปันนาชตาวาพหิทาวาโอลาลิกาวาสุขุมาวาหีนาวาปณีตาวาเยทุเรสันติเกวาสัพเพสังขาราเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตตพังยังกินจิวิญญาณังอตีตานาคตปัจจุปันนังอชตังวาพหิทาวาโอลาลิกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณีตังวายันทุเรสันติเกวาสัพพังวิญญาณังเนตังมะมะเนโสหะมัสมินะเมโสอัตตาติเอวเมตังยถาภูตังสัมมัปปัญญายะทัตตพังเอวังปัสสังภิกขเวสุตวาอริยสาวโกรูปัสมิงปินิพพินทติเวทนายปินิพพินทติสัญญายปินิพพินทติสังขาเรสุปินิพพินทติวิญญาณสมิงปินิพพินทตินิพพินทังวิรัชติวิราคาวิมุจติวิมุตตสมิงวิมุตตมีติญาณังโหติ ขีนาชาติวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณียังนาปรังอิทัตตายาติปชานาตีติอิทัมโวจะภควาอัตตมนาปัจจวคียาภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุงอิมัสมินจะปนะเวยากรณสมิงพัญญมาเน ปัจจวัคคียานังภิกขุนังอนุปาทายะอาสะเวหิจิตานิวิมุตจิงสูติ